ครูที่แท้จริงนั้นต้องเป็นผู้ทำแต่ความดี คือต้องหมั่นขยันและอุตสาหะพากเพียร ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และเสียสละ ต้องหนักแน่นอดทนและอดกลั้น สำรวม ระวังความประพฤติปฏิบัติของตนให้อยู่ในระเบียบแบบแผนที่ดีงาม รวมทั้งต้องซื่อสัตย์ รักษาความจริงใจ วางใจเป็นกลาง ไม่ปล่อยไปตามอำนาจอคติ พระราชดำรัสพระราชทานแก่ครูอาวุโส 28 ตุลาคม 2523
วันเกษียณเวียนบรรจบครบวาระ ขอคุณพระคุ้มครองภัยให้สุขสันต์ มีความสุขในชีวิตนิจนิรันดร์ ชื่อครูนั้นยังกึกก้องครองใจคน จากการทำงานร่วมแรงสามัคคีของผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1นำมาซึ่งการพัฒนาเปลี่ยนแปลงการศึกษาไปสู่สิ่งที่ดียิ่งขึ้นในหลากหลายมิติ ทุกหยาดเหงื่อแรงกายแรงใจและสติปัญญาของผู้บริหารสถานศึกษาทุกท่านที่อุทิศนำมาซึ่งความภาคภูมิใจของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1ทุกความสำเร็จที่เกิดขึ้นทุกความภาคภูมิใจเบื้องหน้าของความสำเร็จจะสมบูรณ์แบบไม่ได้ถ้าขาดคนเบื้องหลังที่คอยสนับสนุนความสำเร็จของการศึกษา ส่วนหนึ่งที่สำคัญคือทุกแรงกำลังและการทุ่มเทจากผู้บริหารสถานศึกษาทุกๆท่านที่คอยช่วยเหลือและสนับสนุนผลักดันให้โรงเรียนและนักเรียนไปสู่เป้าหมายที่พึงประสงค์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1จึงขอแสดงมุทิตาจิตแด่ผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัดที่เกษียณอายุราชการประจำปีพุทธศักราช 2563
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบ
ความประทับใจ ที่ได้มาเป็น ข้าราชการครูนี้ก็เริ่มตั้งแต่ ตอนเรียนอยู่ จะจบชั้นประถมศึกษาปีที่7คุณครูก็เรียกถามว่า เด็กชายชูชีพ โตขึ้น เธออยากจะ มีอาชีพอะไร ผมก็ ตอบโดยไม่ ลังเลเลยว่าผมอยากเป็นครูครับ หลังจากนั้น ก็เรียนจนจบปริญญานะครับแล้วก็ไปสอบบรรจุ ได้เป็นครูจริงๆก็ไปเริ่มต้นเป็นครูที่ จังหวัดบุรีรัมย์ยังจำภาพวันนั้นได้ อาจารย์ใหญ่เอาเกวียนมารับนะครับ รถไม่มีครับก็ ไปถึงโรงเรียนก็ถือกระเป๋าลงไปนะครับ2 ใบ ปรากฏว่าเด็กทั้งโรงเรียนวิ่งมารับเรา ผมก็รู้สึกตื้นตันใจมากจนบอกไม่ถูก ก็เลยรักอาชีพ ครูนี้มาตลอด
เพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน
มีความประทับใจทั้งตอนที่เป็นข้าราชการครู ได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากผู้บริหารโรงเรียน แล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะคะ จนเข้าสู่ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ก็ได้รับความร่วมมือจากคุณครูที่อยู่ในแต่ละโรงเรียนเป็นอย่างดี ได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการสถานศึกษา และท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกๆท่าน
ในการทำงานนั้นเราก็ได้รับการดูแลจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขต ทุกท่านที่ให้ที่มาดำรงตำแหน่งก็ให้ความสำคัญแล้วก็ให้การสนับสนุนดูแลให้ขวัญกำลังใจ ในการทำงาน จึงทำให้นั้นเรามีกำลังใจที่จะทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็มันก็ทำให้เรา ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้นะครับก่อนที่เราจะสิ้นอายุราชการ
เพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
การทำงานนะครับที่ผ่านมาประทับใจในช่วงของรับราชการเนี่ย ก็คือการได้รับใช้แผ่นดิน นะครับ นะที่ เราเกิดในพื้นแผ่นดินไทย โดยเฉพาะเรื่องของการศึกษา
สูงที่สุด ของชีวิตคนหนึ่งคน
ความประทับใจ ในการทำงานนะครับก็ถือว่า เป็นเกียรติประวัติสูงสุดของชีวิตราชการนะครับที่ สามารถของตนของคนของงาน และก็ของใจ กับเพื่อนร่วมงานมาถือว่าเป็น ความภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับสิ่งที่ภูมิใจที่สุดคือ การที่ได้รับราชการเป็น อาชีพครูนะครับซึ่งเป็นอาชีพที่สมคุณค่ามากนะและก็ให้สิ่งดีๆในตัวผมมาตลอดนะครับ
ความประทับใจในการปฏิบัติงานนะคะ ช่วงที่เป็นผู้บริหารมีโอกาสรับราชการอยู่ 3-4 แห่ง ความประทับใจก็คือไม่ว่าจะอยู่ในชุมชนใดก็ตามนะคะ ชุมชนพุทธ ชุมชนคริสต์หรืออิสลามที่โรงเรียนวัดบ้านเก่านะคะ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากผู้นำชุมชน จากผู้ปกครองนะคะ จากองค์กรต่างๆ แม้แต่ในปัจจุบันนะคะ ได้รับเมตตาจากท่านเจ้าอาวาส จากภาครัฐ ภาคเอกชน ไม่ว่าจะเป็นกรรมการหมู่บ้านนะคะ ได้รับความร่วมมือที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคใดๆก็ตาม ถ้าความสัมพันธ์ของเราดี เชื่อว่าเราจะผ่านอุปสรรคไปได้นะคะ
ในระยะเวลาการปฏิบัติงานทั้งหมด 41 ปีกว่าๆนะคะ มีความรู้สึกว่าในการทำงานไม่ว่าจะอยู่ในสายงานไหนก็แล้วแต่นะคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนโชคดีนะคะ ได้ผู้ร่วมงานที่ดีน้องๆหรือพี่ที่ปฏิบัติงานร่วมกันมา ทุกสถานศึกษาที่ได้อยู่นะคะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี แม้กระทั่งคณะกรรมการสถานศึกษา ที่ทุกสถานที่นะคะ โดยเฉพาะสถานศึกษาปัจจุบันท่านคณะกรรมการสถานศึกษาเนี่ยให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีอันนี้คือสิ่งที่ประทับใจในการทำงานแล้วก็การทำงานของตัวเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานใดๆก็แล้วแต่นะมีความตั้งใจแล้วก็ทำด้วยความจริงใจและมุ่งมั่น เพื่อที่จะให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ความประทับใจในช่วงที่ ทำงานผ่านมา 42 ปีนี้ ก็เป็นการทำงานที่ทุ่มเทเสียสละ ให้กับ ระบบราชการ โดย ไม่ทำอาชีพสำรองนะครับทำแต่แล้วก็มีเอกลักษณ์ประจำตัวก็คือ ต้องไปเข้าแถวเคารพธงชาติทุกวัน99%ไปเคารพธงชาติตั้งแต่เป็นผอ.ที่โรงเรียน บ้าน มาบช้างนอน อำเภอ แกลงตอนนั้นขึ้นอยู่กับอำเภอแกลง ก็ไปจากบ้าน112 กิโล ก็ไปเคารพธงชาติเหมือนเดิม ออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5เนี่ยก็ทำมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ก็คิดว่าเราทำราชการเราก็อยากจะ ทำให้ราชการเนี่ยได้ประโยชน์ให้มากที่สุดเท่าที่ความสามารถเราจะมีเราทำตาม ความคิดของเราว่าเราทำดีที่สุดได้แค่ไหนก็คือแค่นั้น เราคิดว่าเราทุ่มเทเสียสละเพื่อราชการเราเลยเลิกอาชีพสำรอง อันนี้ประทับใจที่เราทำมาได้
สิ่งที่ประทับใจในความเป็นครูนะคะก็คือว่า ในชีวิตครูทำให้ดิฉันมีโอกาสก้าวหน้านะคะถ้าไม่ได้มาเป็นครูก็ไม่ได้มีชีวิตที่เป็นปัจจุบันนี้นะคะ มีชีวิตมีความเป็นครูทำให้ได้เรียนได้ศึกษาต่อจากวุฒิมศ.3 ปัจจุบันจบปริญญาเอกนะคะก็เพราะว่าอยู่ในสายครูนะคะทำให้มีความก้าวหน้าคือว่ายึดถือคติที่ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นตราบใดไม่ละความพยายามความสำเร็จจะต้องมีแน่
กับผมนั้นขึ้นเข้าสู่ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนก็มาจากสายครูผู้สอน นะครับ ซึ่งตำแหน่งนี้ก็ขึ้นยากหน่อย เพราะว่าเราต้องแข่งกับพวกรอง เมื่อมาเป็นผู้บริหารแล้วเราก็ได้พัฒนา การศึกษา หลายด้านอย่างเช่นด้านวิชาการ ขณะดำรงตำแหน่งโรงเรียนบ้านเขายายชุมนะครับ ผลการสอบโอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านเขายายชุม นะครับ เมื่อปีการศึกษา 2558 นะครับ ก็ติดอันดับ top 10 อันดับ 10 ของสพจ สพป ระยองเขต 1นะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งครับเมื่อ ปีการศึกษา 2560 นักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านเขายายชุม ก็มีผลการสอบโอเน็ต ติดอันดับ 13 ของสพป.ระยองเขต 1ครับ
ในการทำงานก็มีความประทับใจ ที่ผ่านมาจากโรงเรียนต่างๆในฐานะที่เป็นผู้บริหารโรงเรียน ก็ในเรื่องของการพัฒนาโรงเรียน ในงานในด้านต่างๆไม่ว่างานวิชาการงานอาคารสถานที่ ก็ได้รับความร่วมมือจากคุณครู และก็บุคคลภายนอกส่วนราชการต่างๆนะครับ โดยเฉพาะได้รับความร่วมมือจากคุณครูเนี่ยอย่างดียิ่ง
ชื่นชอบตอบผล ร้อยคน มีหนึ่งเท่านั้นเอง
ในโอกาสที่ท่านผู้บริหารโรงเรียน ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1ที่จะเกษียณอายุราชการ ในปีงบประมาณ 2563 ทั้ง 13 ท่าน ผมในนามของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1ต้องขอขอบคุณ ขุนพลทางการศึกษาทั้ง 13 ท่านที่ท่านได้ทุ่มเท เสียสละ ในการบริหารจัดการการศึกษามาตลอด ในช่วงเวลาที่ผ่านมาทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้บริหารโรงเรียนทั้ง 13 ท่านเป็นอย่างดี หวังว่า หลังจากที่ท่านเกษียณอายุราชการไปแล้วเนี่ยคุณงามความดีที่ท่านได้ทำกับลูกศิษย์ลูกหากับครูบาอาจารย์ที่อยู่ในโรงเรียนกับชุมชนจะเป็นอานิสงส์ที่จะส่งผลให้ทั้ง 13 ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ในนามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแล้วก็ผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ในสำนักงานเขต 2,000 กว่าคนก็ส่งความปรารถนาดีและความสุขมายังทั้ง 13 ท่าน ขอให้ท่าน จงมีสุขภาพกายสุขภาพจิตแล้วก็มีเศรษฐกิจที่ดีตลอดไปขอบคุณครับ
คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใย
ผู้เกษียณอายุราชการ นับเป็นผู้มีคุณูปการต่อการศึกษาของประเทศเป็นอย่างยิ่ง เพราะท่านเป็นผู้อุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ นับจากนี้ต่อไป พวกเราจะเก็บความทรงจำ ภาพความประทับใจ และบรรยากาศสายใยรัก ผูกพัน ไว้ร่วมกันตราบนิรันดร์
ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน